ในสวนทุเรียนของคุณเป็นแบบนี้อยู่ใช่ไหม โคนต้นคล้ำไม่แตกยอด ต่อไปก็จะเป็นแบบนี้โคนต้นเน่า ใบเหลืองกิ่งดำปลายกิ่งเป็นก้านธูป โคนต้นเริ่มมีน้ำเยิ้มใบแก่ร่วง โคนต้นเน่าและกิ่งแห้งเรื้อรัง ต่อมามอดก็เข้าทำลาย เขากำลังเดินไปสู่ความตายใช่ไหม เราสามารถป้องกันและทำลายได้โดยใช้สีเขียว ฉีดเข้าไปในดินในโคนต้นและในทรงพุ่ม เพื่อทำลายและแทนที่เชื้อราเลว ครับ
ไอ้ไอ้นี่เปลือกเก่าที่ตายไปแล้ว
อ่ะ
เปลือกนอกสร้างเนื้อใหม่
อ่ะ
นี่ครับเห็นชัดเลย
อ่ะ นี่ครับ หลังจากที่เราใช้สีเขียวไปแล้ว
ก็ดีขึ้นนะครับไอ้ส่วนที่เป็นกำๆดำๆดูเนี่ย เราจะเห็นเนื้อเยื่อที่ซ่อมแซมแล้วก็รากที่ลำรากลำต้นมั่นใจครับดีมากเลยครับ
มั่นใจไหมครับสีเขียว ครับ